สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับสโมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม GTA V ออนไลน์ด่านฮิต ปล้นนะครับนะฮะ อยู่ในภารกิจ The Human Lab Raid นะฮะน่าจะอ่านถูกนะ <laughs> เป็นภารกิจใหญ่เห็นไหมมันจะมี ภารกิจย่อย
Hello, people.
อีก 5 อันเห็นไหมเพิ่งผมทำไปแล้ว2อันเห็นไหม
I think you'll like
ซึ่งในแต่ละภารกิจ ซึ่งเฮ้ย ด่านปล้นมันมีหลายภารกิจนะครับไม่ใช่มีแค่ 2-3 ภารกิจมีเยอะมากเลยและแต่ละภารกิจก็จะมีภารกิจย่อยออกมาแบบ 4-5 อันนี่แหละ ภารกิจนี้มันก็ เอ้ยพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อของเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหน้าที่นะครับอันเนี้ยว่าเราจะทำเป็นหน้าที่อะไร ครับ กลุ่มผมก็ส่วนมากก็จะได้เล่นกันตอนกลางคืนน่ะ เลิกจากงาน ต่างๆนานาก็มาทำกันก็มาเล่นกัน ครับผม และนี่ก็จะเป็นค่า สถานะนะครับของผมนะ stamina shooting อะไรแต่เต็มมานะนี่ใช้บ่อย <laughs> โอเคเล่นเลยนะครับผม ภารกิจนี้มันจะให้เราไปรับของจากคนคนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะมีตำรวจเข้ามาขัดขวาง เราเท่านั้นเองแล้วก็แค่จัดการตำรวจแล้วก็เอาของไปส่ง คืนนะครับผมโอ้รถสวยว่ะ โอ้นี่พี่ซื้อรถใหม่เหรอ กี่บาทพี่
Okay, you're going for the codes. I'll tell my contact to meet you off Elgin Avenue.
500,000 โอ้ แพงแท้ <laughs> โอ้มันยังมันเหมือนรถแข่งเลยอะ ฮะอ๋อไปด้วยกันเหรอครับโอเคโอเคโอเคมามามา ไปรถทุ่มเกาะเลยแหละ <laughs> ไปเลยไปเลยโอ๊ยว่าจะ <laughs> โอ๊ย แม่งปิดประตูไม่ทันประตูหลุดเลย <laughs> โดนเกี่ยวไป โอ้ มึงหลุดง่ายนะวะ
My contact's trying to drop her bureau surveillance. I mean, that would be tough in normal circumstances, but these guys have a real hard-on for her.
ไป เลยไปเลย อุ้ย <laughs> ไอ้ซันมึงเล่นอะไรของมึง
In a non-creepy, just annoying sense.
<laughs> โอเคครับ ครับ
So anyway, we're hoping for the best, preparing for the worst. That's why we got a team of 4 on this.
ก็ต้อง ขอ
My contact needs to be able to get in and out quick.
โทษนะที่
Make sure the entrance to the lot isn't blocked by your vehicle.
คุณอาจจะไม่ได้เ ว้ยคุณผู้ชมอาจจะ ไม่ได้ยินเสียง คนเอ้ยเพื่อนๆผลในเกมนะครับผม นี่ผมใช้ ไมค์หูฟังธรรมดาอย่างเงี้ยเนี่ยไมค์หูฟัง ที่มันมีไมค์มาด้วย ของ PS4 ครับมันเลยไม่ได้ยินคนอื่นมันเลยได้ยินแต่ผมคนเดียว โอเคเริ่มภารกิจครับ เราก็รอครับตอนนี้ เอ้าทำไมแพ้วะ เอ้าพี่ลืมไปเหยียบจุดสีเหลืองเหรอโอ้ย <laughs> โอ้ยมันแพ้เอาง่ายๆเนาะ <laughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ แพ้เอาง่ายๆเลย วันนี้เราผมก็จะมาอัดตั้งแต่ด่านนี้นะจนถึงจบ ภารกิจหลักเลยของ Human Lab Raid นะครับ จนถึงด่านสุดท้ายเลย แต่ต้องขออภัยด้วยที่2ด่านแรกไม่ได้อัดนะ ผมลืมกดอัดไว้ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมาขึ้นอีก เดี๋ยวบอกไปด้วยกันไง ฮะ
That car totally is hot.
โอเค ไหนก็แค่ไปจุดจุดเดียวเท่านั้นเองปะปะปะ ผมชอบรถพี่มากเลยเนี่ย อ๋อ ราคา อ๋อ มันมีหลายราคาใช่ไหม แต่พี่เอาคันดีสุดใช่ ไหมอ๋อ
My contact needs to be able to get in and out quick.
ไม่น่าต้องแพงจังเลยตั้ง 500,000เนี่ย
Make sure the entrance to the lot isn't blocked by your vehicle.
อ๋อ อ๋อ ผมไม่ถือ <laughs>
My contact's trying to drop her bureau surveillance.
น่าชน คนในโอ้โหโหดร้ายทารุณแต่ไม่ก็
I mean, that would be tough in normal circumstances, but these guys have a real hard-on for her. Yeah, in a non-creepy, just annoying sense.
ขี้อะไรของมันวะ
So anyway, we're hoping for the best, preparing for the worst.
โอเค เดี๋ยวผม ประจำที่ก่อน
That's why we got a team of 4 on this. Let's go.
โอ้รถราคา500,000มันชนท้ายก็เสียหมด เดินไปเดินมาเลยนะ ครับปืนพร้อมครับตอนนี้ปืนมา ครับใส่สีเรียบร้อย มาละเข้ามาละ <coughs> โอ้ย
You here for the access codes? Humane Labs? All right.
คือคนนี้คือผู้ ว่าจ้างงานเรา
When I get the all clear, we'll give you the codes.
ทั้งหมดเลยนะครับผู้หญิง คนนี้เนี่ย
Can I get sign off? We need to be sure about them. That bank. That was you, right? Or someone associated to you?
ลายสักเดี๋ยวผมไปสักมั่งเดี๋ยวผมไปสัก มั่ง
What you're getting into right now is a whole different ballgame, my friends.
โอ้โหเลือดรถจากรถ ล้มตรงแขน
You got the go-ahead?
<laughs> เลือดยังอยู่
We got it.
นั่นไงตำรวจ
The FIB, what are these clowns doing here?
มาแล้ว
Shit!
FIB
Move up! Move up!
โอเคครับ การมันครับผมเอาเลย ไม่ต้องหอม shooting ผมเต็มครับ
The Bureau's coming at us.
ค่ายิงผมเต็มครับ
Damn it! Do not surrender.
เวลาเรา กด GTA ครับ
Take them out. We are
เวลาเรากดเล็งครับ เราข้อดีก็คือเราจะได้ไม่ต้องไปเลื่อนเมาส์หรือไปเลื่อนจอยหาตัวละครนะครับจะล็อกเป้าให้เลย ใช่ จะล็อกเป้าให้เลยคราวนี้ถ้าเราอยากให้มันตายเร็วขึ้นเราก็แค่ขยับเมาส์หรือจอยขึ้น ไปตรงหัวเน้นหัวหน่อยมันจะได้ตายเร็วๆเพราะว่าถ้าเราเล่นระดับ hard ยิงแม็กนึงมันก็ยังไม่ตายนะบางตัว เราต้องเน้นหัวมันหน่อย
You need to clean up these agents.
โอ้ยมันมาเยอะจังเลยเนี่ย
They're chasing a payoff and they will keep coming.
มีคนสีแดงเต็มไปหมดเลยระวังข้างหลังนะระวังข้างหลัง เฮ้ยระวังข้างๆสิหลังผมดูให้วันนี้ผมอยู่ข้างหลังเนี่ย อะไรได้โอ้ยยิงโดนเลย โอเคเดี๋ยวผมลงไปเลยเดี๋ยวผมลงไปยิงข้างล่าง เดี๋ยวมันจะมามันจะมีมาอีกชุดหนึ่งอยู่ผมจำได้ โอเคครับ อย่าลืมเก็บกระเป๋าเลย เราต้องเปลี่ยนปืนครับ ปืนคู่ใจผมกับกระบอกนี้ นี่เลย นั่นแหละบายบาย ปุ่ม ตายใจเลย อุ้ยยิงโดน นี่ เอาไปที่ หมดครับ เฮ้ยอย่ามาบังสิคนจะยิงปืน เอาไปที่ แน่นครับ <laughs> ข้อเขียนแห่งความชำนาญ
Looks like you're clear,
นิดๆหน่อยๆโอ
but we've heard that before.
เคตายมาละ
Drop the codes at HQ and look out for tails.
ขึ้นรถ ไหนดีล่ะ ไงผมไปทางนี้แล้วกัน ขึ้นมาพี่ขึ้นมาจะวิ่งอ้อมไหม ไปเลยปะเหยียบมันเลย พังไม่เป็นชิ้นดี แต่ปืนเมื่อกี้ลูกมันแพงนะครับใช่เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเล่นยิงเล่น แต่อันนี้ แต่ว่าจบภารกิจนี้เราก็จะได้ตังค์ มาคืนอยู่ไม่ต้องห่วงโอ้ยเลย ลืมบอกไปนะในภารกิจแต่ละอันน่ะ4อันแรกนะ หัวห้องจะไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะครับ แถมต้องเสียตังค่าเข้าด้วยหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะ เฮ้ยวิ่งจะวิ่งทำไมอ่ะขึ้นมากับผมไหม ไปรับหน่อยไปรับหน่อยเฮ้ยจุดมันอยู่ข้างหน้าแล้วนี่หว่า แล้วแต่ว่าหัวหน้าห้องจะมาได้ตังค์ตอนภารกิจสุดท้ายที่ว่าเราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์เงินกันนะ ซึ่งหมายความว่าหัวหน้าห้องอาจ ต้องเสียตั้งแต่แรกๆเลยเสียตังค่าเข้าไม่แถมไม่ได้ตังค่า mission หลังจบภารกิจด้วยแต่หัวห้อง จะไม่ได้ตังค์ตอนด่านสุดท้ายที่ต้องมาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะหัวหน้าห้องอาจจะมาเอาเงินตรงฝั่งนี้คืนได้ โอเคเราได้บัตรมาแล้ว โอเค จบ mission โอเคจบ mission นะครับ <coughs> แล้วมันก็จะมาบอกนี่ อันนี้เขาจะเป็นว่าใครทำหน้าที่ได้เยอะที่สุดนะมันก็จะแบ่งเป็นระดับไป ได้เงิน 25,000 25,000 ถึง 26,000 คือเงินเยอะที่สุดแล้วนะครับใน ภารกิจธรรมดา rank up ด้วย <laughs> โอเคครับก็จบ ภารกิจนี้ละแล้วก็รอชมภารกิจต่อไปแล้วกันครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ